โอเคครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณนะครับ ของชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะครับ โดยวิดีโอนี้เนี่ยเป็นวิดีโอย้อนหลังของการเรียนออนไลน์ช่วงเช้านะครับ จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการใช้งาน Microsoft Word นะครับ เดี๋ยวก็จะให้นักเรียนเนี่ยดูวิธีการสาธิตที่ครูได้ ทำขึ้นมานะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีสั่งการบ้านนะครับท้ายคาบด้วยนะครับ โอเคครับ ไปพบกับเนื้อหาที่เราจะเรียนกันในวันนี้เลยครับ โอเคครับ นี่ก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาของโปรแกรม Microsoft Word นะครับภายในนะครับ ก็ถ้านักเรียนเนี่ยมีหนังสือเนี่ยสามารถเปิดหนังสือหน้า 106 ดูตามไปได้เลยนะครับ ก็ ในลักษณะหน้าตาของโปรแกรม Microsoft Word เนี่ยก็จะ มีความแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ ตามเวอร์ชันของแต่ละ เครื่องนะครับ แต่ว่าก็จะการใช้งานเนี่ยก็จะลักษณะที่มันเหมือนกันนะครับ คล้ายๆกันซะส่วนมากนะครับ จะมีแตกต่างกันเล็กน้อยนิดหน่อยครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนกันเลยนะครับ โปรแกรมนี้เนี่ยข้อดีของมันเนี่ยก็จะสามารถช่วยในการแบบว่านำเสนอข้อมูลแบบปริ้นออกมานะครับ หรือจัดเก็บข้อมูลที่มันแบบมีความเป็นระเบียบเรียบร้อย สามารถแทรกรูปภาพ สามารถจัดระเบียบต่างๆ ที่มันให้เกิดความน่าสนใจในการ ที่สมมุติจะเอางานไปส่งครูเนี่ยก็สามารถจะพิมพ์ในนี้แล้วก็ปริ้นได้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปพบกับ ขั้นตอนการใช้งานเล็กๆน้อยๆกันนะครับ ก็โปรแกรมเนี้ย ขั้นแรกเนี่ยเวลาเราจะทำงานเนี่ยเราต้องพิมพ์ลงไปใช่ไหมครับ แล้วก็เอาเมาส์มาคลิกตรงนี้หนึ่งทีให้มีตรงนี้ครับ cursor กระพริบนะครับ จากนั้นก็กดพิมพ์ลงไปนะครับ สมมุติในตามในหนังสือเนี่ยมันทำหัวข้อไว้ว่าร้าน อาหารในโรงเรียนนะครับ โอเค ต่อมานะครับ ถ้าเราเห็นหัวข้อเนี่ยมันทำไมครับ มันยังมีตัวหนังสือเนี่ยมันยังมีความเล็กอยู่ วิธีการเพิ่มขนาดของตัวหนังสือนะครับ ก็ให้นักเรียนเนี่ยคลิกคลุมดำคลิกซ้ายนะครับ คลุมดำ ให้หมดนะครับ จากนั้น มาข้างบนนี้บนซ้ายตรงเมาส์นะครับ ก็ให้กดเลือกลงมาตาม ให้เลือกขนาดตามที่นักเรียนถนัดหรือนักเรียนชอบนะครับ ว่าหัวข้อเนี่ยมันควรจะใหญ่ประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับ จะเป็นวิธีการเปลี่ยนรูปแบบของตัวหนังสือนะครับบางคนอาจจะไม่ชอบรูปแบบแบบนี้ครับ ก็เดี๋ยวครูจะก๊อปมาอีกสัก 2 อัน เพื่อที่จะได้เปรียบเทียบกันว่า รูปแบบตัวหนังสือเนี่ย แบบไหนนะครับ ที่นักเรียนน่าจะชอบ โอเค สมมติอันแรกเนี่ยคลุมดำไป1ครั้ง เสร็จแล้วก็กดตรงนี้ข้างๆตัวเพิ่มขนาดครับ ก็กดลงมา ก็มาเลือกนะครับ ว่าอยากได้ รูปแบบตัวหนังสือแบบไหน สมมติอันนี้ครูอยากได้แบบนี้ครูก็เลือกไป1อัน อันที่2 ครูเลือกแบบนี้มันจะได้มีความแตกต่างกัน นี่ นี่เป็นตัวแบบ ฟอนต์แบบ เป็นบิตเลยต่อมานะครับ อันนี้โอเคเห็นไหมครับว่าเนี่ยไอ ตัวหนังสือเนี่ยมันเขียนเหมือนกันว่าร้านอาหารในโรงเรียนแต่รูปแบบของตัวหนังสือเนี่ยมันแตกต่างกันนะครับก็คือเราสามารถเลือกได้ตามความชอบของแต่ละคนเพราะความชอบของแต่ละคนเนี่ยมีไม่เหมือนกันนะครับก็สามารถเลือกได้นะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการ เลือก รูปแบบของตัวหนังสือนะครับ ต่อมาสิ่งอีกอย่างที่ต้องรู้ก็คือนะครับ วิธีการ สักครู่นะ วิธีการ เล่นรูปแบบของตัวหนังสือให้มันแบบว่า มีความแบบตื้นลึกหนาบางตัวใหญ่ตัวเล็กตัวเอียงขีดเส้นอะไรเงี้ยครับก็มาดูกัน วิธีการทำนะครับก็คืออยากให้ตัวหนังสือไหนเนี่ยมันถูกตกแต่งเนี่ยก็ให้คลุมดำไปจากนั้นก็มาดูด้านซ้ายมือบนนี้ที่มันเป็นรูปตัว B ตัว I ตัว U เนี่ยถ้าเป็นตัว B พอเรากดไปปุ๊บตึบ ตัวหนังสือเนี่ยจากเส้นที่มัน บางๆแบบนี้มันจะมีความหนาขึ้นนะครับนี่ก็คือเป็นการทำให้ตัวหนังสือมันมีความหนา เวลาเราทำไอตัวหนังสือความหนาเนี่ยมันเหมาะกับ พวกที่ว่าเป็นหัวข้อถูกใช่ไหมครับก็กดเข้าไปจากนั้น ก็พอกดตัว B ปุ๊บเราก็จะได้ตัวหนังสือหนาถ้าสมมติเราไม่อยากได้ตัวหนังสือหนาแล้วเราก็กดตัว B ซ้ำอีกหนึ่งครั้งมันก็จะให้หนากลับมาเป็นแบบเดิมขอกดไว้จะได้ เห็นภาพนะครับต่อมาก็คุมดำเหมือนเดิมต่อมาเป็นตัว I ตัว I เนี่ยจะเป็นลักษณะของตัวเอียงนะครับก็เนี่ยครับลองเมาส์ไปชี้ได้ก็จะเป็นตัวเอียงก็กดไปหนึ่งครั้งเห็นไหมครับว่าตัวหนังสือของเราเนี่ยจากที่มันตรงๆเนี่ยมันจะเอียงเล็กน้อยนะครับมีความเอียงขึ้นเพิ่มเข้ามาตัวที่3นะครับก็คือตัว U ตัว U นี่จะเป็นตัวแทนของการขีดเส้นใต้นะครับขีดเส้นใต้เนี่ยสามารถเลือกพอเรากดอันนี้เข้ามาปุ๊บถ้ากดครั้งแรกถ้ากดที่ตัว U เลยเนี่ยมันจะขีดให้เส้นเดียวนะครับแต่ถ้าเราไม่ชอบที่ว่ามันมีเส้นเดียวหรือว่ารูปแบบของเส้นใหม่เราสามารถมาเลือกได้อันนี้มี2เส้นคู่กันนี่ตัวหนาขึ้นนะครับมีแบบว่าตัวเป็นตัวปะอันนี้ก็ตามที่นักเรียนอยากได้นะครับก็มากดได้เลยแล้วก็มีให้เลือกสีด้วยบางคนอยากไม่อยากได้เส้นสีดำอ่ะอยากได้เส้นสีแดงก็กดมาเลือกนะครับก็อยู่ที่ว่านักเรียนเนี่ยชอบแบบไหนนะครับนี่ก็สามารถเลือกได้นี่คือการตกแต่งตัวหนังสือนะครับ ต่อมาที่นักเรียนอาจจะต้องรู้ก็คือ การเปลี่ยนสีตัวหนังสือนะครับบางคนไม่ชอบสีดำอ่ะอยากได้ตัวสีตัวหนังสือแบบใหม่นะครับก็คลุมดำจากนั้นก็ตรงนี้ตัว A ที่มันมีขีดสีแดงก็กดไปหนึ่งครั้งอันเนี้ยคอมพิวเตอร์เนี่ยมันเลือกสีแดงมาให้ตั้งแต่แรกแล้วเวลาเรากดไปปุ๊บมันก็จะเป็นสีแดงแต่ถ้าบางคนบอกว่าไม่ชอบสีแดงอยากจะเปลี่ยนก็กดตรงลูกศรตรงนี้ลงมานะครับถ้าเราอยากให้กลับเป็นสีดำก็กดสีดำสมมติอยากได้เป็นสีฟ้าก็เลือกแบบนี้ ก็สามารถเปลี่ยนสีตามที่เราต้องการนะครับเวลาเปลี่ยนแล้วเสร็จปุ๊บก็จะให้มันตัวหนาตัวเอียงขีดเส้นใต้เนี่ยก็เลือกตามที่นักเรียน ต้องการนะครับ การเปลี่ยนสีตัวหนังสือเนี่ยบรรทัดเดียวกันเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นสีเดียวกันนะครับ บางทีแบบคำว่าร้าน อยากได้สีแดงก็คุมแค่ร้านคำว่าอาหาร อยากได้สีเขียวก็ใส่ไปคำว่าใน อยากได้สีเหลืองก็ใส่ไปคำว่าโรงเรียน อยากได้สีฟ้าก็ ใส่ไปอันนี้ก็ตามที่นักเรียนจะตกแต่งนะครับ ตามที่ เราออกแบบนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการ สอนไป3อันนะครับ วิธีการเปลี่ยนรูปแบบตัวหนังสือ วิธีการ ตกแต่งตัวหนังสือนะครับ ตัวหนาตัวเอียงขีดเส้นใต้อะไรพวกนี้ แล้วก็อันนี้เป็นวิธีการเปลี่ยนสีตัวหนังสือนะครับ ต่อมาถ้าเรียนสังเกตว่าตรงเนี้ย ตัวหนังสือเนี่ยปกติหัวข้อเนี่ยที่มันสมควรที่จะอยู่ก็คือตรงกลางของหน้ากระดาษใช่ไหมครับ แต่ว่าอันนี้ตัวหนังสือมันไม่ได้อยู่กลางหน้ากระดาษ วิธีการเปลี่ยนให้ตัวหนังสือเนี่ยมาอยู่กลางหน้ากระดาษนะครับ มาดูตรงนี้ตามเมาส์ นี่ สามารถกด ตรงนี้พอกดปุ๊บตัวหนังสือมันจะกลับมาอยู่ตรงกลาง ถ้าต้องการให้มันไปซ้ายสุดก็กดตรงนี้ ถ้าต้องการให้มันมาขวาสุดก็กดตรงนี้นะครับ นี่ก็ เป็นการปรับเปลี่ยน ตำแหน่งของตัวหนังสือนะครับ สมมติครูอยากได้หมดเลยไปอยู่ซ้ายสุดนะพอคุมน้ำหมดปุ๊บมันก็จะไปอยู่ซ้ายนี่มันอยู่ซ้ายนะ กด ปุ๊บ โอเคจะครู่นะ โอเค ก็มากดตัว spacebar โอเคนะครับ นี่ก็จะเป็นลักษณะการ ตกแต่งตัวหนังสือ แล้วเรายังสามารถ ใส่ตัวเลขได้ด้วย ถ้าสมมติอันเนี้ยต้องมาพิมพ์เลขหนึ่งเลขหนึ่งเนี่ย มันก็อาจจะต้องเสียเวลาทีละบรรทัดใช่ไหมเราก็สามารถคุมได้หมดเลย สมมติเอาตรงนี้ เราใส่เลขหนึ่งแล้วก็อันนี้ข้างบน กดตรงนี้นะครับ ตัวหนังสือมันก็จะใส่เลขมาให้นะแล้วตัวข้างหน้าเนี่ยมันจะเปลี่ยนตามฟอนต์หรือเปลี่ยนตามรูปแบบของตัวหนังสือนะครับ ก็สามารถเลือกได้ อยากได้เป็นตัวหนังสือเลขอาราบิก มีเลขที่มันมีวงเล็บตัวอักษรนะครับ เลือกได้ตามเลขไทย ตัวอักษรไทย ตัวอักษรภาษาอังกฤษก็สามารถเลือกได้นะครับ หรือใครไม่ชอบที่ว่ามันเป็นตัวเลขก็สามารถกดตรงนี้ข้างๆกันนะครับ เป็นเลือกเป็น สัญลักษณ์ต่างๆได้สมมตินี้ก็เป็นสัญลักษณ์แบบนี้ ถ้าต้องการจะออกก็คุมนำเหมือนเดิม แล้วก็กดตรงนี้ไม่มีนะครับ มันก็จะออกให้นะครับ นี่ก็เป็นการตกแต่ง <coughs> อย่างนี้ ต่อมา อันต่อมานะครับ จะสอนวิธีการแทรกรูปภาพนะครับ จะได้แบบว่า เข้าใจง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ก็ กดไปที่คำว่าแทรกตรงนี้ แล้วก็กดคำว่ารูปภาพ เอางี้ก่อน รูปร่าง นักเรียนสามารถลากรูปร่าง อยากได้วงกลมนะครับ สามารถเปลี่ยนสีตรงนี้ได้ เป็นสีเหลืองอะไรเงี้ย อยากสมมติไม่อยากได้รูปวงกลมละ อยากได้รูปหน้าคนยิ้มก็กดลงมา นั่นก็เปลี่ยนเติมสีแดงอะไรเงี้ยเติมได้นะครับ กดได้ นะครับ เปลี่ยนสีเส้นไม่อยากได้สีเส้นสีม่วงๆก็กดเอานะครับ ก็ตามที่นักเรียนสะดวกนี่อันนี้สำหรับการแทรกรูปร่างนะครับ ต่อมาจะเป็นการแทรก รูปภาพนะครับ แบบออนไลน์ ก็สามารถไปกดค้นหาสมมติต้องการพิมพ์ส้ม พิมพ์คำว่าส้มลงไป จากนั้นกดปุ่ม enter ให้มันค้นหาข้อมูลก็ได้รูปส้มมาก็กด1ที จากนั้นก็กดคำว่าแทรกข้างล่างปุ๊บ แล้วมันก็จะโหลดรูปส้มเนี่ยมาให้เราใน โปรแกรม Microsoft Word ของเรานะครับ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ เราก็จะได้รูปมาเห็นไหม นี่ วิธีการแทรกรูปภาพนะครับ นักเรียนสามารถเอา adapt นักเรียนสามารถปรับเปลี่ยนความเข้ากันของตัวหนังสือเนี่ยให้แบบเข้ากับรูปภาพที่เราใส่ก็ได้นะครับ แล้วอีกอันนึงก็คือเราสามารถเลือกไอคอนได้ตรงนี้ นี่มีไอคอนต่างๆมากมาย นี่ไอคอนที่แบบว่านักเรียนชอบอาจจะแบบเอาตัวรถยนต์ก็กดแทรกเข้าไป นักเรียนก็ จะได้รถยนต์เข้ามานะครับนี่ ขอไปหน้าถัดไปก่อน นี่ก็จะได้รถยนต์เข้ามานะครับ โอเคครับต่อมาเนี่ยนักเรียนน่าจะชอบกันก็คือการแทรกโมเดล 3 มิตินะครับ กดไปที่โมเดล 3D จากนั้นก็กดโมเดลในสต็อกนะครับ ก็จะได้ รูปแบบต่างๆมาให้นักเรียนเลือกมากมาย สมมุติครูอยากเลือกลงมา สมมติครูอยากได้พวกแฟนตาซีเป็นพวกตัวการ์ตูนอะไรเงี้ยไม่มีมากมายเลย สมมติครูอยากได้มังกรตัวนี้ ครูกดเข้าไปหนึ่งทีแล้วก็แทรกโอเค ก็รอมันแทรกรูปภาพมาให้นะครับ สมมุติถ้านักเรียนนำเสนออาหารของในโรงเรียนเนี่ยนักเรียนอาจจะแทรกรูปพวกจานข้าว อาจจะแทรกรูปพวก น้ำอะไรพวกนี้ต่างๆมากมายเนี่ยก็สามารถแทรกลงมาได้นะครับแบบให้มันมองเห็นภาพชัดขึ้นนะครับ ได้มังกรมาละ นักเรียนก็สามารถย่อขยายได้ตามสะดวก แล้วข้อดีของ 3D เนี่ย มันสามารถหมุนได้นะครับ นี่มันสามารถเราจับหมุนได้เห็นไหมตรงกลางเนี่ยหมุนไป อยากให้มันหันหน้ามาทางนี้ อยากให้มันก้มต่ำเลยให้มันแหงนขึ้นอันเนี้ยก็อยู่ที่ว่านักเรียนเนี่ยวางแผนในการ ตกแต่งตามที่สะดวกเลย สามารถแทรกได้มากกว่า1อันนะครับ อยากแทรกให้เต็มหน้าเลยก็ได้นะครับ ที่เป็นการยกตัวอย่างต่อมานะครับ จะเป็นการตกแต่ง เค้าโครงโดยรวมของกระดาษนะครับ ให้นักเรียนกดคำว่าออกแบบนะครับ จากนั้นมาดูที่เส้นขอบด้านขวาสุดครับ เส้นขอบของหน้าพอกดมาปุ๊บเส้นขอบก็คือการเลือกเส้นขอบที่จะให้มันกำหนดให้มันเกิดขึ้นบน หน้าจอสมมติคลิกอันนี้ ครูกดตกลงเห็นไหมเส้นขอบมันก็จะขึ้นมาตามหน้าจอนะครับ หรือว่าถ้าไม่พอใจไม่อยากได้สีดำเปลี่ยนสีก็ได้อยากได้เป็นสีแดงก็กดไปก็กดตกลงนะ เส้นของเราก็จะเป็นสีแดงหรือใครไม่อยากได้เป็นเส้นเนี่ยมันจะมีงานศิลป์ตรงนี้ เราสามารถกดนี้ได้ สมมุติจะเอาเป็นรูปดาวก็กดไปรูปดาวแล้วก็กดตกลงมันจะเป็นรูปดาวแล้วก็ยังสามารถปรับเปลี่ยนได้อันเนี้ยมันเป็นกรอบที่แบบเต็มหน้าเลย กดมาหนึ่งครั้งถ้านักเรียนไม่อยากได้แบบนี้นักเรียนก็สามารถเลือกตรงนี้เงา ตรง3มิติเนี่ยสามารถกดไปปุ๊บเห็นไหมหรือ นี่กำหนดเองนี่ว่าให้ตรงไหนมันถึงตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้ไม่เอา ข้างบนไม่เอาข้างล่างไม่เอาเนี่ยก็สามารถกดนี่ปุ๊บเห็นไหมว่ามันก็จะเป็นแบบนี้ข้างบนไม่มีข้างล่างไม่มีนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้วิธีการทำหรือ ใครไม่ชอบพื้นหลังแบบสมมติกระดาษแบบสีขาวมันไม่สวยนักเรียนไม่ชอบเลยนักเรียนก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับโดยการกดตรงนี้ สีของหน้าก็เลือกเอาตามสมมติอ่ะสีเหลืองอ่อนๆนี่เห็นไหมก็กดไป นักเรียนก็จะได้การ ทำนำเสนอที่มันสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับก็นักเรียนสามารถสมมติครูสั่งงานให้นักเรียนไปนำเสนอเนี่ยนักเรียนก็สามารถเอางานเนี้ยเซฟไฟล์ส่งครูได้หรือเนี่ยจะปริ้นมาส่งก็ได้นะครับนี่ก็เป็นการยกตัวอย่างของการส่งงานนะครับ สมมติสั่งนะครับแต่อันนี้ครูไม่ได้สั่งนะครับนี่สมมติอันนี้สมมติขึ้นต่อมาเนี่ยก็สามารถเอามันข้อดีของมันเนี่ยมันก็คือแบบมันเห็นภาพชัดแล้วก็สวยงามน่าดึงดูดมากกว่าที่ให้นักเรียนเนี่ยไปเขียนในกระดาษแล้วก็วาดรูปเอาเองถูกไหมครับ โอเคนะครับ ก็เป็นคร่าวๆของการนำเสนอข้อมูลนะครับต่างๆของการใช้ โปรแกรม Microsoft Word ในการนำเสนอข้อมูลนะครับ เดี๋ยวถัดไปเนี่ยจะเป็นการสั่งการบ้านนะครับเดี๋ยวครูจะขึ้นรูปการบ้านให้แล้วก็พร้อมอธิบายนะครับเดี๋ยวไปพบกับการบ้านเลยครับโอเคครับอันนี้จะเป็นในหน้าของการบ้านนะครับในหน้าหนังสือของนักเรียนเนี่ยจะเป็นหน้าที่105นะครับโดยการบ้านเนี้ยมันจะลักษณะคล้ายๆกับการบ้านที่เคยสั่งไปคราวที่แล้วนะครับที่ให้ไปศึกษาหาข้อมูลแล้วก็เขียนชื่อของเว็บไซต์มาส่งโดยวันนี้เนี่ยครูจะให้นักเรียนเนี่ยเขียนด้านซ้ายมือเนี่ยว่าเป็นภาพว่านักเรียนหาค้นหาภาพอะไรเป็นภาพตัวการ์ตูนภาพผลไม้อาหารอะไรก็ได้ตามที่นักเรียนสนใจนะครับแล้วก็ใส่ชื่อเว็บไซต์มาด้วยว่านักเรียนเนี่ยไปค้นหาภาพนี้ที่เว็บไซต์ไหนนะครับเป้าหมายของการสั่งงานครั้งนี้ก็คือต้องการที่จะฝึกให้นักเรียนเนี่ยมีการค้นหา รูปภาพค้นหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตได้นะครับแล้วก็สามารถระบุได้ว่าไปเอารูปภาพไปค้นหารูปภาพเนี่ยจากเว็บไซต์ไหนมานะครับ ก็ทำลงในหนังสือหน้า105นะครับสำหรับคนที่ไม่มีหนังสือยังไม่ได้มารับหนังสือก็สามารถตีตารางตาม แบบที่เห็นดูหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ เขียนหัวข้อนะครับ แล้วก็เขียนคำอธิบายแล้วก็ตีตาราง10 อันนะครับ ไปหามา 10 ข้อ แล้วก็ครูได้สร้างอัลบั้มไว้ในไลน์กลุ่มของแต่ละห้องนะครับ ที่ชื่อว่าวิชาคอมพิวเตอร์เรื่องการค้นหารูปภาพนะครับ เขียนชื่อให้ชัดเจน แล้วก็ส่งมาให้ถูกอัลบั้มนะครับ อันนี้ย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับ ส่งให้ถูกอัลบั้มจะได้เห็น การบ้านของนักเรียนนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณเนี่ยของคาบนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวไว้พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ